เดี๋ยวต่อเกมหน้าเลยมา ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ กราฟิกอะไรแบบเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนนะ จะกระตุกไหมลองดู 981111 ค่ะ 981111 คือไม่ได้เป็นที่เฟรมคนเดียวไง 4 คนเป็นหมดเลย อันนี้เอาจริงพูดจริง ผมบอกรักคนดูสิจะตัดคลิป รักนะครับ จัดไปมา รักนะครับ รักต้นนัดนะครับ รักนะ ซองขอเลือด500ได้ไหม
ง่ายเลย
ได้นะ ถ้าไม่เกรียนอะ ชอบเกรียนกันนะดิพวกเราอะ อีก250ไลค์นะครับ สู้ๆ รอดูรอดูสวัสดีซาเนียครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้ เกม
เมื่อกี้เฟรมกระตุกมากเลยอะเล่นไม่ได้เลยอะวิ่งไปตายกันหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรสวยแล้ว
อะไรสวยแล้ว ตายเหรอ
แม่เกมอ่ะง้อ
โอ้ย วาซัน
มาคือ
เฮ้ยรอบนี้ดีขึ้นทุกคนไม่กระตุกแล้ว ไม่กระตุกแล้วไม่กระตุกแล้ว เลขห้องคือแบบ
โอ้เขาไม่
มาคือ
มีคนยืนนิ่งด้วยอ่ะ อ๋อแล้วเขายืนวัดแน่เลย
ดีแล้วพี่เฟรมเขา ความรักของเกมไง ไงพี่เฟรมตึงไหม บ้าง
เอา
ตึงเกินอ่ะ
ตึงได้นะ
อยู่ข้างบน
จะไป รับทราบ เอาอยู่ไหนวะ
ดาวดาว
นี่
เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงศพพีเตอร์เลยนะ
อยู่ตรงศพพีเตอร์เลยนะ
ใช่
ศพพีเตอร์เลยนะ
ใช่ไม่เจอแล้ว
เพื่อนอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเพื่อนเร็วจะโกงมัน
เลซี่เหรอ เลซี่น่าจะเป็น ทุกคนยิงไม่โดน
โอ้ยต้องโดนแล้วเออ
โอ้โห เกือบตาย พี่แฟมลืมซับใหม่ ฟ้าบอกช้าไปหรือเปล่าอะ เล่นมา 3-4 เกมอะ ไม่เชิญซับใหม่เลยสักตา
ไม่พี่เฟรม
พี่สวยจังเลยขอบคุณครับ
เฟรมตึงอ่ะ
มาแล้วสวัสดีค่ะ มีคำปรึกษาว่ายังไงคะพี่โอม
เดี๋ยวมันกระตุก
ถ้าไม่กระตุกอะก็โอเคนะ ตอนแรกมันกระตุก พี่ครับสร้างห้องตอนไหน 3,000 ไลค์ค่ะ อีก200 ไลค์สู้ๆ คนน้อยอะมันก็จะไลค์ช้านิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
ยัง
สู้ๆ ก็ถือว่าได้มาไต่แรงเป็นเพื่อนกัน ไม่รู้ว่าไต่แรงหรือรีแรง <laughs> ฟ้าไม่ต้องพูดทำไม
พูดเสียงสะท้อน
พี่แม็กก็จะรอเหมือนกันไง เริ่มกระตุกอีกแล้วเหรอ
เนี่ยทำไม
อะไรนะครับ เอ้าข้างหลังอะเลซี่แต่นึกว่าเพื่อนอะ
มันจะแบบ
ไม่ไหวอะพี่เบนไงเลซี่
ต้อง
เอ้าทำไมพี่เบนมีหลายไอดีแท้
ไม่ผมเปลี่ยนชื่อผมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
เอาเหรอ <laughs> นึกว่ามีหลายไอดี อยู่กับเบนตัว อุ้ยเขาชุบกันหมดแล้วเหรอ เขาชุบกันเขาชุบกัน
ไม่มีปืนด้วย
ไม่น่ายิงเลย
แค่ดีแบบ
<laughs> หลงรักคนสวยคนหนึ่งต้องจีบแล้วล่ะฮะ เอ้า วิ อยู่ข้างบนน่ะพีเตอร์สองตัวทุกตัวเลยเหรอ
ดีเดียวดี ทุกตัวเลย
พี่เบนรวยบัตรเปลี่ยนชื่อไง อ๋อ แล้วอย่างงี้ต้องจำจากอะไรบ้างเนี่ย
เจ้าขอโทษ เออ เออ ไม่ยิงไม่โดนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงคิว
ปกติ stream กี่โมงสายๆค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน 11 โมงนะ วันเสาร์ 11 โมงนะคะ แต่วันนี้มาช้าปวดท้องอ่ะ เอาเวอร์นะเวอร์นะ กดแบนแป๊บนะคะทุกคนเป็นสคริปต์นะคะล้อเล่นล้อเล่น
เวอร์นะยิงตัว เออตายตาย
พี่เบนน่ารักจังว่าสั้นโอ้โห
เออตาย
เข้ามาข้างหลังเลยเหรอ จำชุดเอา
ไม่มี
โอเค โอเคได้
หูฟัง
จำชุดน้องเบนเหรอไหนดูสิชุดน้องเบนชุดไหน ชุดนี้เหรอ โอเค จะพยายามจำ <laughs> ผมรอดูพี่อยู่ตั้ง2 วันนะเกิน
ใส่เอ็กหน่อย
<laughs> เขาขอโทษนะเขาลืมอีกแล้วอะลืมซับใหม่ซับใหม่ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ แต่จบเกมนี้เขาเชิญไปเขาจะตั้งสติดีๆ ทุกคนอย่าลืมเตือนนะ
เฮ้ยแล้วมันด่านอะไรวะเนี่ย
นิคมรกร้างหรือเปล่า เอ้า
ลกลกลกมากเลยเนี่ยลกจริงๆมองอะไรไม่เห็นเลย
เอ้า ชุบไม่ทันน่ะ เอ้า แล้วเขายิงมาจากไหน โอ้โห เครนด้านนู้นเหรอ สวยแหละ
ก็น่าดีไม่เคยเล่น
เขาขึ้นไปได้ยังไงอะ
นั่นน่ะ
ไปต้องไปอ้อมแล้วแหละ
เฮ้ยนี่มันด่านอะไรวะหงุดหงิดอ่ะ
นี่ไงพี่ฟิล์มครับขึ้น
โอเคโหไม่ทันขอโทษ มาแล้วสวัสดีศักดากรค่ะสวัสดีครับ
เออ
ไอ้มันกดห้าว
ไม่ได้
ถ้าได้อยู่สูงๆอะมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าดักได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาไปโคตรเร็วเลย cover เพราะๆละกัน cover
เนี่ยโหโหดว่า
พี่เฟรมร้องเองเลยเพลงอ่ะไม่ต้องเปิดแล้ว
เฟรมกลัว stream ปิวเพราะว่าเฟรมนี่แหละร้องอะ
อะไรนะ พี่เฟรมจะพูดว่าอะไรนะกรุณาอย่าร้องเพลง
กรุณาอย่าร้องเพลงเออใช่ใช่ใช่ อุ้ยโอเคมีสิทธิ์
เฮ้ยด่านเนี่ยด่านโอ้
เดี๋ยวไม่ต้องแล้ว
อีก 200ไลค์ทุกคนอีก200ไลค์ขอบคุณช่วยติดตามนะ เปลี่ยนชื่อหนีแล้ว ตกลงชื่ออะไรเอาเร็วๆเร็วๆเฟรมทานข้าวยังเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยทานทีเดียว
อยู่ไหมครับ
เออนิดหน่อยครับ แล้วพวกเราทานอะไรกันหรือยังอะครับ
กินแล้วครับ
อยู่หน้าพวกพีเตอร์มี2ตัวแล้วก็ข้างบนด้วยอะ
ตอนนี้ ร่วง
เฮ้ย
ไป
ข้างบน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 
เว้ย
บนผมข้างบนผม
อะไรวะ
พุ่มไม้
เฮ้ย ไหนฮะขอขโมย เขาเก็บทำได้ไหม
เพียงข้างบนข้างบน
ไอ้ว่าสวยนะ ยืนซุปยันสวย
หมดครับ เดี๋ยวเราไปเอาของดีกว่า เฮ้ย ได้ที่ได้ซองชาร์จอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
ไอ้เหี้ยใหญ่
ตอน
เอาไหม
โคตรเบาเลย
และไอ้เหี้ยใหญ่ไอ้ตอนชาร์จขอเล่นเด็ก ขอเล่น
เบาจะตาย
โอเค
มี Desert ด้วย
ปืนจากพี่เฟรมได้ damage เพิ่ม
อะไรอ่ะ เปลี่ยนให้เฟรมเหรอ เอา Desert ไปดี
ไม่ใช่ได้ปืนจากพี่เฟรมไหม
อะไรนะ
ไหนว่าดีสุดก่อน
ไก่ 55
ได้ปืนจากพี่เฟรม damage เพิ่ม2%
เออ ขอบคุณดาว10ดวงด้วยนะคะ ไก่55ไม่ได้เป็นไก่ครับเป็นคนครับ ทำไมอ่ะ เป็นไก่ไม่มีหัวใจหรอ
นะ
เราโกรธนายวะ
แต่ตอนนี้เพื่อนโหดอ่ะเพื่อนแบกเลยนะ
จริงปะ
จริงๆเพื่อนโคตรโหดอ่ะ
งั้นเฟรมหลบเลยนะ ให้เพื่อนแบก
เพื่อนเฟรม
<laughs> มาแล้วอยู่ข้างหลังเฟรมเอ้า
เฮ้ยยังไง เข้าหัวเข้าหัวโอ้เจ็บแล้วนะ
sorry มาแล้วค่ะสวัสดีซัมซุงครับ
โดน
ชื่อย่อว่าฟอนะครับ
นี่เดี๋ยวดูไปเอง
หลงรักเธอมากเลยโอเค
ไปดูขึ้นมา
very good
ก็มีปืนขึ้นมาแล้ว
ฟ้ารายงานไปแล้วนะว่าพี่เฟรมใช้สคริปต์
เดี๋ยวมาแล้ว โอ้โห
กดย้ำๆก็เอ้ยกดทีละแมนัดก็ได้นะโป้งโป้งโป้งอ่ะ ไม่ต้องชาร์จหรอกชาร์จมันไม่โดนอ่ะ
โดนแล้วแหละนี่ไง โป้ง โป้งเจ็บ ตาย
เคมจีอะไรเหรอคะ
ได้เวลาชาร์จ เดี๋ยวชาร์จจากบ้าน
ชาร์จไว้รอเหรอ
ไปเจอแล้ว โป้ง
เห็นไหมมันยิงไม่โดนอ่ะ
โป้ง
เฮ้ยพี่เตอร์เอาว่ะ พี่เตอร์เก็บ4
คนหล่อ
เฟมไม่เปิดเพลงละเฟมจะตั้งใจฟังเสียงเท้า
พีเตอร์เก็บสีบอกแล้วได้
อันนี้ด่านแล้ว
ปืนอะไรนะปืนซองชาร์จมาจากพี่เฟรมไง damage มันเพิ่ม
ใช่หรอ
ใช่ damage มันรุนแรง
มันต้องระยะไกลเปล่าอะครับ หรือว่าแบบไกลๆไกลๆก็ได้
ไม่รู้ เพิ่งเคยเล่นเหมือนกัน
ใช่ใช่มันโคตรเบาเลยเอ้ย
มันแรงดีว่ะ
เฟมขอไม่เอาก็ได้
มันแรงดีนะ
มาแล้วมาแล้ว อยู่หน้าเฟรมก็มีนะ อยู่ข้างล่างอะ กระสุนหมด โดน Charge Buster อ่ะเขาชาร์จยิงเลยอ่ะ ตรงๆเลยอ่ะ ข้างบนเฟรมมี2ตัวนะ
จัดไปใค
1v1 ครับ
รบังอาจฆ่า
ทำไมอ่ะเราจะมาเล่นกับเฟรมเหรอ
ใครบังอาจฆ่าพี่เฟรม
<laughs>
อ้าวเพื่อนเก็บไปหมดแล้วมันจะพูดกู
มีแต่คนตึงๆเนาะ
เฮ้ย
เวอร์เวอร์เวอร์
นั่งชาร์จเพื่อนอยู่ในเพื่อนเก็บหมดแล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวเฟรมเชิญ sub ใหม่บ้าง ขอโทษนะคะ ตั้ง3เกมแล้วลืมเลย
โอ้ MVP ใครวะมองไม่ค่อยชัดเลย
โตโน่เหรอ เบนเหรอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไตตันขอบคุณช่วยแชร์นะ
บอกทุกคนจะบนที่เตอร์
<laughs> เธอชอบไม่มองแชทเรา เรามองอยู่เราขอโทษ ขอบคุณสำหรับอีก1ดาวนะคะ ขอบคุณครับ sub ใหม่เหรอคะ sub ใหม่เฟมชื่ออะไรอ่ะ